กระแสด้านสุขภาพกำลังมาแรง ผู้คนให้ความสนใจกับเรื่องอาหารการกินที่ปลอดภัยไร้สารพิษ รวมถึงการหันมากินข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือ และปัจจุบันนี้ก็มีข่าวที่ได้รับความนิยมกันอยู่ คือเรื่องข้าวงอก หรือข้าวกล้องงอก โดยปกติแล้วข้าวกล้องก็มีคุณค่าทางอาหาร มีกากใย มีกรดไฟติก เฟรูลิก วิตามิน บี วิตามิน อี และสารกาบา ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่นมะเร็งเบาหวาน ควบคุมน้ำหนักตัว แต่เมื่อทำให้เกิดการงอกขึ้นก่อนที่จะรับประทาน ก็จะยิ่งได้สารมากขึ้นโดยเฉพาะตัวกาบา จะได้มากกว่าข้าวกล้องธรรมดาถึง สิบห้า เท่า ช่วยป้องกันการทำลายสมอง หรือเรียกว่าโรคอัลไซเมอร์ ต่างประเทศได้นำสารตัวนี้มาเป็นยารักษาเกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะตามไปดู การเรียนรู้ตามอัธยาศัยการทำข้าวงอก ของกลุ่มเยาวชนและผู้สนใจที่บ้านโคกงามอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
หนูชื่อเด็กหญิงปานชนกพรหมดี ชื่อเล่นชื่อปุ๊บปั๊บค่ะ ส่วนเพื่อนหนูชื่อเด็กหญิงเปรมสิริมิลทูล ชื่อเล่นชื่อปุงค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ หนูเข้าค่ายวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะหนู หนูและเพื่อนจะมานำเสนอ เกี่ยวกับข้าวกล้องงอกค่ะ เราจะเสนอวันนี้นะคะคือวิธีการทำข้าวงอกแบบดั้งเดิมค่ะ แบบโบราณค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาข้าวแช่น้ำแล้วใช้เวลาสองวัน แล้วเราก็จะเอาข้าวออกจากน้ำพักไว้สองวัน พักไว้สองวัน ถ้าฤดูร้อนเราจะพักไว้วันเดียว ถ้าฤดูหนาวเราจะพักไว้สองวันค่ะ แล้วข้าวก็จะงอกออกมา นิดนึงเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้พอหนึ่งถึงสองวันข้าวงอกแล้ว เราก็จะนำไปนึ่งค่ะ ไปพวกเรายก นึ่งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะสังเกตเห็นไอน้ำที่มันพุ่งขึ้นมา เราจะกลับข้าวข้างบนลงไปข้างล่างเพื่อให้มันสุกทั่วถึงกันค่ะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็จะนำไปตาก ผ่อนแรงลง สามต่อสาม ดูข้างหน้า กับชีวิตที่ต้องทางผ่านวันเดียวได้ไม่ไป ลำพัง
เม็ดข้าวใช่ไหม หนู หนู เม็ดข้าวหรือหนู ร้อยอ่ะ มันเหลืออยู่มา เอาลงที่ถ้วยสามถุง
สามถุง
ที่ ไปไปขึ้นไปที่ห้องไหม
แถมเยอะ
ตัวเนี้ยเหรอ
สามถ้วย
เอาเดี๋ยวแม่ให้หนูสี่บาทสี่บาท
ขายสองถ้วยยี่สิบ
เออครับลงลงให้สี่สิบไปเลยนะ นะครับคือไม่ต้องแผงมันนะ
ขายหมด
ฮะ
ขายแป๊บเดียวก็ขายหมดแล้ว
ขายที่ไหนฮะเนี่ยเอาบอกหน่อยสิ
ขายที่ตลาดนัดโคกงาม
อืม
ไปกลับบ้านแล้วคืนนี้
แล้วจะไปทำต่อไหมเนี่ย
จะทำต่อ
เออแล้วพรุ่งนี้เราไปทำขายที่ไหนอ่ะ
ขาย
ไม่มีตลาดคลองถมแล้ว
ก็ขายตามบ้าน
ไปขายตามบ้าน
ปูเรือที่หนู
สองร้อย
อ่า
ตลาดนัดปูเรือ
อ๋อ